สนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไลซ์ตาชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการบันเทิงปากม้าครับ รายการวาไรตี้แสบสันยามเช้าแบบนี้นะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมตื่นตัวคึกคักนะฮะแล้วก็พร้อมรับสาระแล้วก็บันเทิงไปด้วยกันนะฮะในรูปแบบของพี่ม้า อรนภาและผมบอม กันตพัฒน์ครับ
ไปเรื่องแบบนี้ดีกว่าเรื่องนัวเนียของอีเด็กนรกเอ้ยไม่ใช่ เด็กอายุ10 ขวบ
เด็ก10 ขวบก็เขาบอกกันสมัยนี้คือเด็กเราเนี่ยนะครับกล้าแสดงออกกันมากขึ้นไงแต่ว่าไอการที่กล้าแสดงออกเนี่ยถ้าแสดงออกในเรื่องที่ดีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องถูกไหมครับแต่ว่าถ้าแสดงออกในสิ่งที่ผิดเอาแล้วมันก็เกิดเรื่องถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยคือผู้ปกครองอะไรพวกนี้ก็ควรที่จะนะครับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำที่ดีเช่นเดียวกัน อย่างกรณีนี้ครับมีเรื่องมีราว <coughs> กันเกิดขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าน่าตกใจกันเลยทีเดียวครับเมื่อเด็กชายหญิงชาวเวียดนามคู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมได้โชว์ภาพกอดจูบขณะอยู่บนเตียงนี่นะฮะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยนะครับต่างวิพากษ์วิจารณ์กันซะยับเลยโดยมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับได้โพสต์ภาพของเด็กชายแล้วก็เด็กหญิงคู่หนึ่งที่มีพฤติกรรมคล้ายกับคู่รักจับมือถ่ายรูปและก็กอดจูบกันอยู่บนเตียงแถมยังเปลือยท่อนบนด้วยนะ
เปลือย
เปลือยนะฮะ <laughs> ขอบพระคุณครับผม โดยภาพดังกล่าวนั้นนะครับได้ถูกรีทวิตแชร์ออกไปนะฮะมากกว่า 10,000 ครั้งด้วยกันและถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตเป็นอย่างมากถึงความไม่เหมาะสมนะฮะโดยหลายคนกล่าวว่าอายุน่าจะไม่ถึง 10 ขวบด้วยซ้ำซึ่งดูๆแล้วเนี่ยนะครับภาพมันเนี่ยอาจจะเหมือนการจัดฉากเพราะว่าต้องมีคนถ่ายรูปให้อย่างแน่นอนครับ
อืมใช่
ซึ่งจากถ้าภาพนี้นะครับมีการจัดฉากขึ้นจริงก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะฮะ
อืม
การกระทำของผู้ใหญ่ไงมันดูไม่ดีนะที่จะทำแบบนี้นะครับ
อืมอืมอืม
จนกระทั่งมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเนี่ยไปถามเพื่อนชาวเวียดนามให้มาแล้วบอกว่าเด็กเนี่ยอยู่เกรด 5 หรือว่าป.5 แค่นั้นเอง
โอ้พระเจ้า
ซึ่งก็หมายความว่าเด็กในภาพอายุก็คงราวๆประมาณ 10 ขวบ 11 ขวบเป้านั้นเองครับพี่มา
โอ้ย ไดดึงดังกังดังดึงกินดอกทง
ฮะอะไรนะฮะภาษาเวียดนามอะไรนะครับพี่อะไรนะฮะ
ฮะ อยากฟังอีกเหรอ
อยากฟังครับ
พูดเป็นนะ
ผมฟังได้แค่คำข้างหน้าได้ดึงดังดึงดัง
ไหนหน่อยไหนดังนุงอันอินจักทง
เนี่ย สองคำสุดท้าย ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ไหนนุ้ยเด็กนุ้ยไหนนุ้ยขึ้นต่ำดิงดังจักทง
ขอแปลหน่อยครับผมแปลว่า
พอเถอะ ชัดแล้วมันชัดเหลือเกินมันเลวบ้าอะไรวะมันทำได้ไงอ่ะ
อุ้ยดูนี่พี่แม่นี่ผู้หญิงกอดด้วยนะ
มันทำได้ไงอ่ะไม่เข้าใจอ่ะทำไปเพื่ออะไรอ่ะหรือว่าเป็นการค้าแบบว่า พวกแบบว่าขายเซ็กส์อะไรอย่างงี้ไหมพวกเกี่ยวกับวิดีโอเซ็กส์อะไรหรือว่า
อันนั้นนะอาจจะมองเป็นอย่างนั้นก็ได้
เออเนาะ
หรือถ้ามันเป็นการถ่ายจากผู้ใหญ่ขึ้นมาจริงๆไอ้ผู้ใหญ่เนี่ยวิปริตประหลาดโรคจิต
ไม่ก็แบบว่าเหมือนแบบว่าเวลา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบหนังสือเซ็กวิดีโอเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นแบบนี้ป่ะก็คงประมาณนั้นไหมแล้วก็จะเอาเป็นแบบว่า
อืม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 
พี่เลนพี่เลนแล้วก็อันพี่เลนแบบพี่เลนเคยดูไหม
อืมอืมเคยดูแต่
เออเคยอะ <laughs> เคยดูพี่เลนอะอื้ออือเลยก็อะอื้ออือเลย
เคยดูแต่แบบสัตว์สัตว์กับ เคยดูแต่แบบสัตว์กับคน
จับผิดได้ เอออะไรเงี้ยพี่เลนพี่เลนอันนี้ก็คงจะเป็นแบบอีกแนวแบบแนวเด็กๆอันเนี้ยนะให้มันเกิดอารมณ์เพราะบางทีเนี่ย เวลา บางคนเนี่ยเป็นโรคจิตนะเห็นเด็กเห็นอะไรแล้วก็เกิดอารมณ์มีอยากมีเซ็กส์ร่วมก็คงจะเป็นประมาณนั้นมั้ง
อืม ดูแล้วฟินดูแบบพวกอ่อนๆมันดูเด็กเกินไปไม่เหมาะสมกับ
แต่มันน่าเกลียดนะ มันจะ ก็นั่นน่ะเซ
วัยที่แบบจะมาเจริญพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นน่ะเซ
รออีกแป๊บหนึ่งหนูอยู่แค่ 10 ขวบ11 ขวบถ้าจะจริงๆอีกสัก2-3
ทำไปทำไม
ปีก็น่าจะได้แล้ว
ทำโอ้ย10 ขวบอีก 2-3 ปีแค่13ไม่ได้หรอกบ้า
<laughs>
ประจำเดือนเพิ่งจะมายังไม่รู้ด้วยแต่มาเลยเดี๋ยวนี้มาเร็วเดี๋ยวนี้มาเร็วมากเพราะว่าอาหารการกินนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มาไวพี่เดี๋ยวนี้มาเร็วมาก อืม
มันก็ทำให้แบบว่าเจริญเร็ว
อืม
เป็นต้นแต่ว่าก็น่าเกลียดเนาะ
น่าเกลียดยังไงก็ดูน่าเกลียด
ก็ไม่รู้สิบอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะไม่รู้ทำไปทำไม
จริงๆเวียดนามประเทศเวียดนามเขาไม่ได้ชอบในลักษณะรสนิยมอย่างนี้แน่ๆ
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เหรอ
รู้ได้ไงล่ะ
ผมก็เห็นแบบตอนล่าสุดที่มีดารามีข่าวหลุดมาโอ้เขามีปัญหากันโครมคราม
โอ้ยเธอจะรู้ได้ยังไงเขาก็อาจจะแบบว่าสื่อไม่เหมือนบ้านเราก็ได้มั้ง
จริงเหรอ อืม
สื่อเขาอาจจะแบบว่าไม่เล่นมั้งเรื่องแบบนี้เธอเข้าใจคำนี้ไหม
อ่า
บ้านเราชอบเล่นสื่อแบบนี้มันก็เลย โพธนาก็ไปถึงไหนต่อไหนเข้าใจไหมล่ะในนี้สื่อเขาก็คงจะแบบไม่เล่นหรอกของแบบนี้เอาไว้เก็บดูกันตามครัวเรือน
เหรอ เออ
เข้าใจไหมล่ะประมาณนั้นไง
เออ มีไหมมีคลิปไหม
พอแล้วไม่มีแล้วไม่ดูแล้ว
อ่าอะไร <laughs>
ดูแล้วก็บัดสีบัดเถลิง
ก็พี่บอกเก็บไว้ดูตามครัวเรือนโอ้
ดูแล้วก็เศร้าใจอ่ะมันเป็น
ไม่พี่
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องบัตรสีนะมันเป็นเรื่องที่เศร้าอ่ะมันเป็นเรื่องเศร้าอ่ะเข้าใจคำนี้ไหม
อืม ดูแล้วแบบ
ที่เห็นภาพในลักษณะแบบนี้ในนี่ก็เรียกว่าเยาวชนเลยนะ
อืม
นี่ก็เรียกว่าเยาวชนทีเดียว
บ้านเราก็เคยมีนะพี่มา มีเป็นคลิปเลยบ้านเราอ่ะยังเด็กๆกูเลย
มีฉันก็เห็นแล้วเด็กผู้ชายกับเด็กผู้ชายด้วย
ใช่
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไอ้ไม่ ที่ผมเห็นนะมีสองคลิปมีเด็กผู้ชายสามคนใช่ไหม นั่นแหละผลัดกันด้วย
แล้วผัดกันใช้ออรัล
เออ
ว่านี่
แต่ล่าสุดมีอีก
เห็น
<laughs> เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิง
นี่ ตราบใดที่เราเนี่ยนะยังอยู่ในการท่องเน็ตเนี่ยนะในโลกแห่งการท่องเน็ตเนี่ยนะ
ครับ
แน่นอนเลยนะว่ามันจะต้องเจอแล้วก็เนี่ยคนที่เป็นเพื่อนฉัน friend ก็ส่งกันมาอย่างเงี้ยให้ดูเจ้าก็ดูแล้วก็แบบว่า
เออ
ยังไงอ่ะมันไวนะเดี๋ยวนี้มันไว
มันไวมันไว
ก็ดีแล้วล่ะนะ
นั่ง
มึงจะได้มีลูกมีเต้ากันได้เร็วๆขึ้นนรกเอ้ย จริงและไอ้เด็กผู้ชาย3คนนั่น คนไทยด้วยใช่ไหม
อืมคนไทย
ไอ้คนแอบถ่ายอ่ะพูดภาษาไทยสุดฤทธิ์เลยเฮ้ยดูมันสิเฮ้ยมันใช่งี้เลยแล้วไอ้เด็กก็ทำกันแบบสุดฤทธิ์สุดเด็ดไม่รู้ทำจริงทำปลอมนะแต่ว่าท่ามันอะทำกันอะ
อืม
บ้ามากเลยก็คงจะเรียนแบบ
ไม่อืมอาจจะมีเห็น
คงจะเรียนแบบเป็นการเรียนแบบนั่นแหละเรื่องของเรื่อง
ช่วงเด็กที่อยากเรียนรู้อ่ะแต่ไม่รู้อะไรผิดอะไรถูกก็เลยลองกันเอง
แล้วทำไมมันรู้กับผู้ชายกับผู้ชายวะ
ไม่รู้มันอาจจะดูวิดีโอหรือไม่ก็แบบญาติพี่น้องมัน
หรือมันอาจไปดูพ่อมันไปเอากับ
อืมผู้ชายเอออาจจะเป็นไปได้
ผู้ชาย ดำดังถึงดังดง
แล้ว อืมไอ้สองคำสุดท้ายนะผมเนี่ยฟังไม่ค่อยชัดเลย
อีกสักนิดหนึ่งละปล่อยมันไปเถอะ ดังใดยิงดังไอ้สัตว์จากสักเนี่ย
ฮะ อะไรนะครับสองคำสุดท้าย
นี่เรียนมาเลยนะภาษาเวียดนามอ่ะ
เรียน อืมแปลว่าอะไรครับ
ใช่ แปลว่านรกนรกอะไรแปลนี้แหละปล่อยมันไปเถอะ